ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย เอาของน้อยมาแลกของมาก อรรถกถา พรหาฉัตตชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน มีพระภิกษุรูปหนึ่งก่อให้เกิดความวุ่นวายในพระวิหารด้วยการพูดโกหก เมื่อถูกสอบสวน พระภิกษุนั้นก็รับว่าตนได้ประพฤติเช่นนั้นจริง พระพุทธเจ้าจึงนำเอาเรื่องในอดีตมาตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระองค์มีอำมาตย์บัณฑิตเป็นผู้สอนอรรถและธรรม วันหนึ่ง พระองค์ได้ยกทัพไปต่อสู้กับพระราชาพระนามว่าพระเจ้าโกศล และได้ชัยชนะจนจับตัวพระเจ้าโกศลมาได้ ในขณะที่พระโอรสของพระเจ้าโกศล พระนามว่าฉัตตกุมารสามารถหลบหนีออกไปได้ทัน พระเจ้ากรุงพาราณสีได้แต่งตั้งผู้สำเร็จราชการปกครองเมืองของพระเจ้าโกศล แล้วก็ขนเอาทรัพย์สมบัติทั้งหลายของพระเจ้าโกศลใส่ตุ่มโลหะ ขนไปฝังดินไว้ที่พระราชอุทยานของเมืองพาราณสี ส่วนพระโอรสฉัตตกุมารเมื่อหลบหนีออกไปได้แล้ว ก็ได้ไปเรียนไตรเพทและศิลปศาสตร์ 18 ประการที่เมืองตักกศิลา เรียนจบจากเมืองตักกศิลา ก็เดินทางมุ่งหน้าไปศึกษาศิลปะอื่นๆเพิ่มเติมอีกเรื่อยไป ดุจผู้หิวกระหายความรู้ ดุจน้ำที่ไม่เคยเต็มโอ่ง จนไปถึงเมืองชายแดนอันห่างไกลแห่งหนึ่ง ก็ได้พบกับบรรณศาลาที่มีคณะฤาษีอาศัยอยู่ถึง500รูป จึงบวชตนฝากตัวเป็นศิษย์ขอเล่าเรียนวิชาทั้งหลายที่เหล่าพระดาบสนั้นได้เรียนรู้มา ด้วยความฉลาดเฉลียว ใฝ่รู้ ขยัน อดทนและมุ่งมั่น ประกอบกับสัพพศิลปวิชาที่ตนได้สำเร็จมาจากเมืองตักกศิลา ทำให้ฉัตตดาบสเป็นเลิศกว่าพระฤาษีทุกรูป ในที่สุดก็ได้เป็นศาสดาแห่งคณะฤาษีนั้น อยู่มาวันหนึ่ง ฉัตตดาบสได้เรียกชุมนุมเหล่าฤาษีแล้วถามว่า เพราะเหตุไรพวกท่านจึงไม่เข้าไปสู่พระนครถิ่นของมนุษย์บ้าง หมู่ฤาษีจึงกล่าวว่า พวกมนุษย์ส่วนใหญ่ในพระนครนั้นเป็นบัณฑิต มักจะถามปัญหา ให้ทำอนุโมทนา ให้กล่าวมงคล แล้วมักจะติเตียนผู้ที่ไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ พวกเรากลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวว่าจะถูกติเตียนจึงไม่ไป ฉัตตดาบสกล่าวว่า ท่านทั้งหลายอย่ากลัวไปเลย ข้าพเจ้าจะเป็นผู้ทำกิจทั้งหลายเหล่านั้นเอง แล้วคณะฤาษีก็พากันหาบเครื่องบริขารของตน เดินทางไปสู่พระนครพาราณสี โดยมีฉัตตดาบสเป็นผู้นำ เมื่อไปถึงก็ได้ไปพักอยู่ในพระราชอุทยานของพระเจ้ากรุงพาราณสี วันรุ่งขึ้น เหล่าพระฤาษีก็ได้เข้าไปภิกขาจารในพระนคร ตามบ้านเรือน ร้านค้าต่างๆ จนไปถึงประตูพระราชนิเวศ เมื่อพระราชาทอดพระเนตร ก็เลื่อมใสในอิริยาบถของเหล่าพระฤาษี จึงให้คนนิมนต์เข้ามาในท้องพระโรง ถวายข้าวยาคูและของขบฉันต่างๆ ระหว่างที่รอประเคนภัตตาหารอยู่นั้น พระเจ้ากรุงพาราณสีก็ตั้งปัญหาถามเรื่องต่างๆ ซึ่งฉัตตดาบสก็ตอบแก้ปัญหาทั้งปวงได้อย่างชัดเจน ปรุโปร่ง เมื่อจบภัตกิจก็ได้กระทำอนุโมทนาอันวิจิตรงดงาม ทำให้พระราชายิ่งเลื่อมใส พระองค์จึงทรงอนุญาตให้เหล่าพระฤาษีทั้งหมดอยู่ในพระราชอุทยานได้ เมื่อกลับมายังพระราชอุทยานแล้ว ฉัตตดาบสก็ได้ใช้มนต์ที่ได้เรียนมานั้นสำรวจหาขุมทรัพย์ของพระราชบิดา ก็รู้ว่าทรัพย์สินทั้งหลายนั้นถูกฝังไว้บริเวณไหน แล้วฉัตตดาบสก็เรียกเหล่าสาวกทั้งหลายมารวมตัวกัน พร้อมกับเล่าเรื่องราวให้ฟังว่า ตนนั้นเป็นโอรสของพระเจ้าโกศล แต่ถูกพระเจ้ากรุงพาราณสียึดเอาราชสมบัติไป ทั้งยังขนสมบัติมาฝังไว้ในอุทยานแห่งนี้ พร้อมกับจับพระบิดาของตนด้วย แต่ตนนั้นปลอมตัวหนีรอดออกไปได้ ก็ได้ไปเรียนสำเร็จสัพพศิลปะวิชาต่างๆ จนได้มาบวชเป็นฤาษี บัดนี้ตนคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะไปยึดเอาราชสมบัติคืน เหล่าฤาษีทั้งหลายมีความเห็นว่าอย่างไรบ้าง พวกพระฤาษีทั้งหลายกล่าวว่า ถ้าท่านไปพวกเราก็จะไปด้วย ฉัตตดาบสจึงสั่งให้เหล่าฤาษีสาวกของตนทำกระสอบหนังใบใหญ่ๆไว้หลายๆใบ ในเวลากลางคืนก็ได้พากันขุดตุ่มที่บรรจุทรัพย์สินเหล่านั้น ย้ายทรัพย์สินในตุ่มลงมาใส่ในกระสอบหนัง แล้วก็เอาหญ้าใส่ลงไปในตุ่มนั้นแทน ฝังไว้ที่เดิม แล้วก็ให้พระฤาษีทั้ง500และผู้คนที่จ้างมา พากันขนทรัพย์สมบัติทั้งหมดเหล่านั้น มุ่งหน้าไปยังเมืองของพระบิดาของตน เมื่อไปถึงก็จับตัวผู้สำเร็จราชการที่พระเจ้ากรุงพาราณสีแต่งตั้งให้ปกครองเมืองไว้ ยึดเอาราชสมบัติคืน อภิเษกตนเป็นกษัตริย์ปกครองเมือง แล้วก็เร่งฟื้นฟูเมือง มีการซ่อมกำแพงเมือง ป้อมปราการ ค่ายต่างๆ ฝ่ายพระเจ้ากรุงพาราณสี เมื่อรับทราบเรื่องราวจากพวกราชบุรุษ พระองค์ก็รีบเสด็จไปที่พระราชอุทยาน รับสั่งให้ทหารขุดตุ่มสมบัติที่ฝังไว้ออกมาเปิดดู เมื่อเปิดดูก็เจอแต่หญ้าเต็มทุกตุ่ม พระองค์เศร้าโศกเสียใจเป็นอันมาก เที่ยวบ่นเพ้อพิไรรำพันว่าหญ้า หญ้า หญ้า มีแต่หญ้า แม้เมื่อกลับไปยังพระราชนิเวศแล้วก็ยังไม่คลายความเศร้าโศก อำมาตย์ผู้เป็นอาจารย์เมื่อเห็นพระราชาบ่นเพ้ออยู่อย่างนั้น ก็เข้าไปกราบทูลถาม พระราชาจึงตรัสเล่าว่า ฉัตตดาบสผู้ประพฤติพรหมจรรย์ได้ลักเอาทรัพย์สมบัติของเราไปจนหมดแล้ว เอาสมบัติของเราออกจากตุ่มไป เอาหญ้ามาใส่ไว้แทน เอาของน้อยมาแลกของมาก ผู้มีศีลทั้งหลาย ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมไม่ทำอย่างนั้น นี่มันวิสัยของคนพาล ของผู้ทุศีล พระราชาพรั่งพรูออกมาด้วยความโกรธแค้น แต่อำมาตย์อาจารย์กราบทูลเตือนสติพระราชาว่า การที่ฉัตตดาบสถือเอาทรัพย์สมบัติอันเป็นของพระราชบิดาไป เป็นสิ่งที่เขาควรจะเอาไป พระองค์ขออย่าทรงติเตียนเขา และอย่าทรงเศร้าโศกไปเลย ครั้นอำมาตย์ผู้เป็นอาจารย์กราบทูลอย่างนั้นพระราชาก็ได้สติ หมดความเศร้าโศก ต่อจากนั้นพระองค์ก็ทรงประพฤติตนอยู่ในโอวาทของอาจารย์ ทรงปกครองราชสมบัติโดยธรรมสืบมา เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่า ฉัตตดาบสในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุโกหกในบัดนี้ ส่วนอำมาตย์บัณฑิตในครั้งนั้น คือเราตถาคต